สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมัดกับน้องแหวนจะมาสาธิตการใช้งานชุดทดลองความหนืดค่ะ แบบนี้เลย ซึ่งชุดทดลองความหนืดของทาง GAMMACO หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นท่ออะคริลิกใสมีฐานแบบนี้เราทางเราเนี่ยเตรียมลูกกลมโลหะให้ไปสองลูกค่ะ นี่เลยจึง สำหรับชุดนี้นะคะ เราจะได้ศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุทรงกลมภายใต้แรงโน้มถ่วงแล้วก็แรงหนืดค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถใช้การทดลองนะคะ หาค่าสัมประสิทธิ์ความหนืดของของเหลวแต่ละชนิดได้ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ทำการทดลองวันนี้นะคะ ก็จะมีชุดทดลองความหนืดนะคะ ลูกเหล็กนะคะ นาฬิกาจับเวลาค่ะ
อืม
เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะคะ แล้วก็ กลีเซอรีนค่ะ ค่ะสำหรับการทดลองนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำการ วัดรัศมีของวัตถุทรงกลมนะคะ แล้วก็ทำการบันทึกผลไว้ จากนั้นเราจะทำการหยอดลูกเหล็กนะคะลงไป เราจะทำการจับเวลาที่เมื่อลูกเหล็กผ่านไปที่ระยะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ
อืม
แล้วก็บันทึกผลได้เลยค่ะ ค่ะ
อืม
จากนั้น เราจะมีเทคนิคนะคะในการนำลูกเหล็กออกจากทรงกระบอกกระบอก นะคะ
อ๋อ
แบบนี้
ใช้คุณสมบัติของแรงแม่เหล็กนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ จะสังเกตได้ว่าจากการทดลองนี้นะคะ วัตถุจะเคลื่อนที่เร็วในระยะแรกนะคะ เนื่องจาก แรงหนืดมีค่าเพิ่มขึ้นตามความเร็วของวัตถุนะคะ
อืม
เมื่อถึงค่าค่าหนึ่งวัตถุจะเริ่มเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่นะคะ ผลลัพธ์ของแรงนะคะ ก็จะมีแรง โน้มถ่วงนะคะ แรงลอยตัว แล้วก็แรงหนืดนะคะ ซึ่งจะได้ว่าซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับค่าสัมประสิทธิ์ความหนืดนะคะ ก็จะหาได้จาก สอง จี อาร์ กำลังสอง คูณด้วยโลนะคะ หารด้วย เก้า คูณด้วยความเร็วค่ะ
อืมนอกจากเราจะสามารถหาค่าสัมประสิทธิ์ความหนืดนะคะ ได้จากสมการที่น้องแหวนบอกไปเมื่อกี้นะคะ เรายังสามารถหาได้จากการพลอตกราฟ V กับค่า R ด้วยนะคะ slope ก็คือสัมประสิทธิ์ความหนืดนั่นเองค่ะ หากท่านไหนสนใจเกี่ยวกับชุดทดลองชุดนี้ทำไงคะ
สามารถติดต่อได้ที่บริษัท GAMMACO ได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้มัดกับน้องแหวนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด